เราออกมาหาอาหาร มื้อค่ำวันแรกทานกัน มากับ กรุ๊ปทัวร์ของเราเขาพาไปชม เราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะ กับบรรยากาศหนาวเย็น นี่ก็จะเป็นร้านอาหารทะเลต่างๆ โอ้ตรงนี้เป็นร้านอะไรนี่ของเล่น
พ่อหนูขอนะ
นี่เรามาหาของกินร้านเยอะมากไม่รู้จะกินร้านไหนดีเลย มีทั้งอาหารทะเล มีร้านดาราดังด้วย ปลาไหล
แล้วพี่ chicken อันสุดท้ายมาเลย
ไก่ทอด เรากินของทอดนะคะ ปลาชิคเก้น
ฮอทดอก
เซล
กินอะไรกันก็
ไก่ทอดให้ลูก นี่เราได้มาแล้วค่ะเป็นไก่ทอดค่ะเหมือนนักเก็ตเลยลูกเอ้า
ไม่ถือ
ลองชิมดู เอามาชิมดูค่ะ ร้อนนะลูกร้อนไหม เดี๋ยวก่อน ดีๆระวังหล่นลูก ร้อนใช่ไหม ระวังระวัง ว้าย
เอาก่อน
มันร้อนใช่ไหม ก็ถุงมือหล่น นั่นมันร้อน อันนี้หมาม้ากินหมูปิ้ง หมูปิ้งไก่ปิ้งแล้วก็ฮอทดอก จ่ายอ่ะ ใช่ yes ตอนนี้เรากำลังจะมาซื้อขนมกินกัน เห็นคนเขาต่อคิวกันเยอะเลยเราก็ลองดู ดูสิ อ่ะจ้าจ้า ได้กินไก่ทอดไปแล้วเป็นไงมั่งอร่อยไหมลูก อร่อยไหมไก่ทอดเกาหลีอร่อยไหมคะ เดี๋ยวเรารอคิวต่อคิวยาวเลย แล้วพิมพ์ก็น่าตุย นี้เราได้แล้วมาหนึ่งอัน อันนี้เป็นซีสเป็นเมล็ดพวกธัญพืช เดี๋ยวเรามาชิมกันอร่อยไหม กำลังรอแบบชีส รอสักครู่นะ อันนี้แบบชีสมาแล้วร้อนฉ่ำมาเดี๋ยวเราลองมาชิมกัน ไปหลบมุมก่อน มาลองชิมดูซิอร่อยไหมกะลอจีเกาหลี ไกด์เขาบอกว่าเป็นกะลอจี อร่อยไหม มาให้ป้าป่าชิมมั้ง มาลองชิมชีสกันมั่ง ขอป่าชิมก่อนโอ้ยเหี่ยวหล่นเสียดายตังค์ นี่นะขอชิมก่อน สรุปแล้วอร่อยมากมากินได้ 2,000 วอน 2,500 วอน ราตรีนี้ยังอีกยาวไกล เดี๋ยวเราจะเดินช้อปปิ้งหาของกินไปเรื่อยๆต้องระวังรถนิดนึงนะคะมาระวังสด Morning ทับทิม Good morning เพื่อนๆก่อนค่ะ เช้าวันนี้เดี๋ยวเรามาทานอาหารเช้าที่โรงแรมกัน ก็เหมือน breakfast ทั่วไปเลยที่สำคัญเพื่อนๆดูนะ มีภาษาไทยอีกแล้ว ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มากินข้าวกัน เหมือนเมืองไทยเลยโอเคเรากินข้าวกันดีกว่า ครับพิมคะ อร่อยไหมคะวันนี้กินอะไรลูก กินอะไรคะ กินไข่อีกแล้วอะลูกไข่กับอะไรทอดสักอย่าง ปากก็ตอนนี้ สไตล์เกาหลี breakfast สไตล์เกาหลีค่ะกินกันเลย Morning วันนี้เราพร้อมจะไปเที่ยวกันต่อแล้วค่ะ จะไปไหนต่อคะ
ไปไหน
วันนี้ก็ไปเที่ยวต่อไงคะ เดี๋ยวเราตามไปเที่ยวกับทับทิมวันที่2กันค่ะเรามารอขึ้นรถแล้วค่ะมาดูเด็กหญิงกัญญาณัฐวันนี้จะไปไหนคะ ไอ้นะ โอ้เช้าวันนี้อากาศดีมากๆเลยไม่รู้กี่องศาเหมือนกัน แต่หนาวเย็นชื่นใจสุดๆไปเลย พูดเป็นควันด้วยนะ เรามาดูถนนตอนเช้าๆนี้เขาก็พร้อมจะไปเที่ยวกันแล้ว โอ้ยเป็นในโม่งกันเลยทีเดียวเพราะวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นเลยนะ เมื่อคืนเรานอนที่ตรงนี้เองไอบิช สดชื่นสุดๆรอรถมารับกันวันนี้เรานัดกันตอน 8:30 ใกล้แล้ว เรามาถึงสถานที่ท่องเที่ยววันที่2แห่งแรกแล้ว
เป็ดด้วย
มีเป็ดด้วยวันนี้เรามาเดินออกกำลังกาย กันไกด์บอกมา อากาศยามเช้าหนาวมากเลย ถึงจะมีแดดแต่ก็หนาวทับทิมเลยต้องจัดเต็มอุปกรณ์พร้อมน้องแค่แบร์ ไป เราไปเที่ยวกัน ตอนนี้เราเดินมาอีกสักพักหนึ่งละ เดินไปเรื่อยๆเลย นี่เรามาถึงแล้ว ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นพื้นยางทำให้คนเดินเกาหลีเดินออกกำลังกายแล้ว แข็งแรง ใช่ไหมคะลูก
ใช่
เนี่ยมีคนมาออกกำลังกายเยอะ
นี่เป็นชิ้นอย่าง
ใช่ค่ะแล้วทับทิมรู้สึกยังไงครับว่าเช้าวันนี้ สบายไหม มันเย็นมากเลยค่ะ แล้วป๋าเหนื่อยมากเลยค่ะ โอเค ที่นี่เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ
ตอนที่พาไปอยู่
ค่ะเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวที่อื่นแล้วเจอกันใหม่ค่ะ นี่วิวสวยมาก
ในเมื่อเราตอนนั่งรถไฟเราอยู่
ง่ายค่ะไปเดินต่อค่ะ
นี่ไงสะพาน สะพานอะไรนะ
นี่เรามาดูภาพวาดกัน
เป็นศิลปินดังครับ
ว้าวสวยมากเลยลูก
ใช่ ใช้เปลือกหอยและไข่มุกค่ะทำ12สิ่งสัญลักษณ์ค่ะ
ทิม ไหมสวยไหมลูกสวยมากเลย
สวยมากนะ ถ่ายรูปอาจจะไม่สวยเท่ากับที่ได้มาเห็น
ไปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ ไปดูโต๊ะผู้นำ ประธานาธิบดีคิมกัน เตรียมจัดเอเปก มาลูกมาดูเร็ว ตรงนี้ก็ตอนที่เขามีการจัดเอเปก เขาทำเป็น museum เลย น่ากินมากเลย ตามทัพพิมพ์ไปเที่ยวกัน ว้าว นี่ไงโต๊ะของประธานาธิบดี ที่ประชุมเอเปก สวยไหมคะ เดินไปค่ะ เปรู อ่านว่าอะไรลูก ตรงนี้ อ่านว่าอะไรลูก ไทยแลนด์ นี่โต๊ะของประเทศไทยเราเอง โอเค ตามทัพพีเป็นต่อนะคะ ตรงนี้เป็นวิวสวย เป็นห้องรับ มันสวยงามไหมคะ
ลงไปข้างล่างไปดู
ค่ะแต่เดี๋ยวเรารอหม่าม้าก่อนไหมคะ
ไม่
เดี๋ยวเราเดินตามไปค่ะ พิมดูสิ สวยไหมลูก สวยมาก สวยไหมคะ ฮะ มันต้องลงไปข้างล่างเหรอเรารอหม่าม้าก่อนไหม ค่ะ ตอนนี้เรามาเดินเที่ยว
ถ่ายหนูคนเดียวก่อนแล้ว
ว้าว สวย เดี๋ยวเราลงมาถ่ายรูปริมทะเลกันนะคะ มาถึงตรงนี้ เป็ดเยอะแยะเลย ไปทีม เราจะกลับจากที่นี่แล้ว เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อ
ธรรมดาจะไม่ได้เป็นธัญพืชร่วมๆแบบนี้แล้วใครอยากทานซื้อทานได้เลยต้องทานตอนร้อนๆถึงจะอร่อยนะคะ
มามูตูเลมูเตลูมาเที่ยววันแล้ว ร้านนี้อร่อยที่สุดเลย แต่เรายังไม่หิว ไปเราไปเที่ยวกันดีกว่า คนเยอะมากเลยวันนี้ ไปเราเดินไปกันเร็ว เราต้องเดินตามกันไปนะ เดี๋ยวหลงนะ
ชั่วร้ายแต่ต้องเป็นคุณแม่เขา เพราะว่าเป็นของ
ไอ้มีของกินเหมือนกับเมื่อคืนเลย ไปเดินไป วันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ลองชิมดู ตรงนี้จะมีของที่ระลึกเยอะเลย โอ้ยนี่ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย ไปวัดตอนนี้เราเข้ามาที่วัดแล้ว มาฟัง นี่ทับทิมเขาว่าหนูราศีอะไรลูก Rooster ป่าลูกมาเร็ว ไปหนูอยู่ไหนคะ หนูปีนลิงใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวพาทับทิมไปก่อนทับทิมปีนลิงค่ะไปเร็วไหนลิงเจ๊กเจ๊กนี่ไง นี่ลูกมา นี่ไปลิงเจ๊กเจ๊ก พระป่าเตรียมพร้อมเอาเหรียญไปวางด้วย นี่นะคะเอาทับทิมไปจู้จู้จู้เร็วอันนี้ ไปวางเร็ว <coughs> ได้เหรียญไทยก็ได้ได้ทุกชาติเลยลูกวางเร็ว ไป
ถุงมือ
ป่า วางเลยค่ะ วางเลยเย่ หิวก่อนคนเพื่อนเลยหม่าม้ากินอยู่อร่อยไหม
อร่อยกิน
ไม่เอากินเลยค่ะ ป้าเราไปกันต่อ ครับทีมคะ ชื่นชมอีกแล้วไปเข้าไปเที่ยววัดกัน
ถุงมือ
ไปก่อน ลูก ไปเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อเขาบอกวันนี้ เดี๋ยวไปมูเตลูกัน ไปค่ะ ตามทับทิมไปเลย ทิมเดินดีนะลูก ถ้ำมังกร เราจะไปถ้ำมังกร เดี๋ยวเราไปกันต่อนะจ๊ะ ต่อแถวก่อน คนเยอะมาก นี่เราลงมาข้างล่างแล้ว คนเยอะมากๆ ไปตามทับทิมไปค่ะ นี่ดูสิเขาดูอะไรกัน พิมดูสิเอาเขาหยอดโยนเหรียญกัน พิมดูสิลูก
อะไร
นี่เขาโยนเหรียญกันค่ะ
เหรียญ
ว้าว
หนูขอโยนบ้างได้ไหม
สวยงาม นี่นะเมื่อกี้ที่เราโยนเหรียญกันคนเยอะเลยเนี่ย มา ส่วนตรงนี้เป็นทะเล
ป่าน้ำใสมาก
ค่ะสวยปะเราไปกันต่อเราตามไม่ทันลูก ไปไหนเราไม่รู้ เดินไปเลยค่ะ
ต้องค่อยๆดูนะเพราะว่ามันเป็น
ใช่ เดินไปเถอะลูกไปไม่ใช่ค่ะ ไป เป็นวัดที่สวยที่สุดในเกาหลี มาเขาตามมาหาทับทิมแล้วค่ะ เอาที่มาดูเร็ว ตรงนี้มีหมูหมูด้วย หมูทอง ตรงนี้อะไรเอ่ย อะไรก็ไม่รู้
ไปบนนั้นกัน
หา นี่เขามาทำบุญกันแล้วมาม้าอยู่ไหนอะลูก เราขึ้นไปข้างบนกัน ว้าวสวยไหมคะไป
ขอเลือกหน่อย
ไป ว่าป่าไม่รู้ไหว้ได้หมดแหละค่ะไป นี่นะพิมพ์ดูสิ ว้าวสวยจังเลย สายมูเตลู ม้าไปเขียนไม้ กระเบื้องหน้าต่างแดน สลักไว้ โอ้สวยมากเลยคนเยอะมากเต่า
เป็นอะไร
นี่นะคะ ว้าว นี้เขาบอกว่าขอเงินทองเดี๋ยวเราขอให้เรารวยๆกันดีกว่า สวยงามมากค่ะ นี่ตรงนี้เรามาอีกที่หนึ่ง สวยงามมาก เจ้า
ไปถ่ายรูปกันตรงนู้น
โอ้ตรงนี้คนเยอะมากเลย
ตรงซุ้มประตูสวยที่สุดในเกาหลีไป
มีคาเฟ่ด้วยค่ะ นี่ตรงนี้ water purify น้ำ ก็ไปกันต่อตรงนี้มีพระพุทธรูปนอนด้วย
นี่พระพุทธเจ้า
ใช่ สวยไหมลูก
ที่โรงเรียนสอน
ค่ะ so beautiful ไหม ไปเดี๋ยวเราเขาบอกว่าข้างบนมี ปีนักษัตร ตามทับทิมขึ้นไปค่ะแต่ตอนนี้ปวดขามาก เอาหนูเก่งค่ะลูก ตอนนี้เราไต่ขึ้นดอย ปวดขามาก ดูหมามาสิหมดสภาพ ไปแนะนำว่าร้านนี้อร่อยเดี๋ยวเราจะลองซื้อดูว่าอร่อย กว่าหรือเท่ากว่าร้านเมื่อคืนไหม วัน ดูสิลูกน่ากินไหมล่ะ โอ้ยไส้ ลองชิมซิอันนี้อร่อยกับเจ้าเมื่อคืนไหนอร่อยกว่ากัน โอเคไหม ครับทีมชิมไหมคะ โอเค ราคาเท่ากับเมื่อคืน เดี๋ยวลองชิมก่อน ก็ชิม อร่อยไหมคะ หวานหวานเนาะ หวานหวานมันๆ ไปค่ะ